เตรียมเปิดตัวสาวคนรู้ใจหรือเปล่าคะ 14 กุมภาจากคู่จิ้นเป็นคู่จริง เจ้านายโพสต์ภาพเปิดตัวสาวจูเน่หลังจากปิดฉากละครฉลาดเกมโกง ก็ทำเอาแฟนคลับในต่างฟินกันกระจุยกระจายเลยละค่ะ พร้อมกันติดแฮชแท็กนายเน่จากแฟนละครที่จับจิ้นเจ้านายจินเจตและจูเน่ BNK48 หรือว่าจูเน่เพลินพิชยา ซึ่งเป็นคู่พระนางน้องใหม่ที่เคมีเนี่ยเข้ากันทะลุจอไปเลยละค่ะ เรียกได้ว่าแฟนๆต่างเชียร์ให้กลายเป็นคู่จริงกัน เพราะว่าตั้งแต่วัน fitting เนี่ยเจ้านายและจูเน่นั้นเคมีดูเหมาะสมและเข้ากันมากๆ ประกอบกันกับบทละครที่ทั้งคู่ได้รับส่งเสริมให้ดูเหมาะกันไปใหญ่ละค่ะ งานนี้พ่อเจเองได้มีการโพสต์ภาพของทั้งคู่พร้อมข้อความว่าควรมีผลงานเพลงด้วยกันสักเพลงนะคู่นี้ ถ้าลงตัวค่ายเจมีเดียพร้อมผลิตล่าสุดทำเอายิ้มกุ้มกิ่มกันเลยค่ะ เมื่อเจ้านายเองมีการเข้าไปคอมเมนต์ภาพที่จูเน่ได้โพสต์ภาพผ่านทางอินสตาแกรมด้วยอีโมจิเป็นรูปหัวใจพร้อมทั้งอีโมจิชู2นิ้วทำเอาแฟนๆต่างลุ้นกันทีเดียวว่าเอ๊ะคู่นี้จากคู่จิ้นจะกลายเป็นคู่จริงได้หรือไม่คะคงต้องรอติดตามกันค่ะ